สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนกันใช่ไหมคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่ 2 คือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของสัตว์น้ำสัตว์ทะเลค่ะ Sea animals และจุดมุ่งหมายของวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถอ่านประโยคหรือบทสนทนา และบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำสัตว์ทะเลได้นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปใน unit ที่ 3 ค่ะ It was great ในหนังสือเรียนหน้าที่ 33 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันก่อนค่ะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 33 กันนะคะเด็กๆ ครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งนึงค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปค่ะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Cool. Warm. Freezing. Snowy. Foggy.
หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 36 ค่ะ เพื่อที่เราจะเรียนรู้คำศัพท์นะคะ บทความบทสนทนาเกี่ยวกับสัตว์น้ำสัตว์ทะเลนะคะ ใน Lesson 2 หน้าที่ 36 นะคะ ครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ให้นักเรียนชี้ที่คำศัพท์ แล้วอ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยค่ะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Jellyfish. Shark. Seahorse. Stingray. Starfish. Coral reef. Diver.
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละคำนะคะ คำแรกค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูอีกครั้งหนึ่งนะ jellyfish jellyfish ก็คือแมงกระพรุนนะคะ ต่อไปค่ะ shark Shark ก็คือฉลามค่ะ Seahorse Seahorse ก็คือม้าน้ำนะคะ Stingray Stingray ปลากระเบนค่ะ Starfish Starfish ก็คือปลาดาวนะคะ Coral reef Coral reef ก็คือแนวปะการังค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ Diver Diver นักดำน้ำหรือว่านักประดาน้ำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนมาดูใน exercise ที่ 2 หน้าที่ 36 เหมือนเดิมนะคะ โจทย์บอกว่า read the description and match with the pictures นะคะ ให้อ่านคำที่บอกลักษณะการบรรยายลักษณะรูปร่างของสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็จับคู่กับรูปภาพค่ะ มาดูกันทีละข้อนะคะ ในข้อที่ 1 ค่ะ Its head is like a horse, but it hasn't got any legs. It is very small and lives in the Mediterranean. เขาบอกว่าสัตว์ชนิดนี้นะคะ หัวของมันเนี่ยเหมือนกับม้านะคะ แต่มันไม่มีขานะคะ But it hasn't got any legs. มันไม่มีขานะคะ It is very small. พวกมันเนี่ยมีขนาดเล็กมากๆนะคะ And lives in the Mediterranean นะคะ และอาศัยอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ นักเรียนคิดว่าสัตว์ทะเลชนิดนี้คืออะไรคะ มีหัวคล้ายกับม้านะคะคำตอบก็คือ seahorse นะคะ ให้นักเรียนลากเส้นจับคู่ประโยคกับรูปภาพเลยนะคะ ต่อไปค่ะในข้อที่ 2 นะ The sea animal is frightening because it has got sharp teeth. เขาบอกว่าสัตว์ทะเลชนิดนี้เนี่ยน่ากลัวนะคะ เพราะว่ามันมีฟันที่แหลมคมค่ะ นักเรียนคิดว่าสัตว์ทะเลชนิดนี้คืออะไรคะ คำตอบก็คือ shark คือฉลามใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ This person likes swimming underwater and looks at sea animals. เขาบอกว่าบุคคลคนนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยชอบดำน้ำค่ะ และดูสัตว์ทะเลนะคะ นักเรียนคิดว่าคือเขาคือใครคะ คำตอบก็คือ diver diver ก็คือนักดำน้ำหรือว่านักประดาน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะ They have got many colors. You find them in warm water. Small fish live there. พวกมันน่ะ พวกมันมีหลากหลายสีนะคะ พวกมันมีหลายสีเลย many colors นะคะ พวกเราสามารถพบพวกมันในเขตน้ำอุ่นนะคะ สัตว์ปลาตัวเล็กๆนะคะ อาศัยอยู่ที่นั่นค่ะ นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ มีหลากหลายสีเลย แล้วก็เราหาสิ่งนี้เจอในเขตน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ปลาเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยอาศัยอยู่ที่นั่น คำตอบก็คือ coral reef coral reef แนวปะการังนะคะ นักเรียนลากเส้นจับคู่ประโยคกับรูปภาพเลยนะ ต่อไปค่ะในข้อที่ 5 ค่ะ This beautiful sea animal has got five arms. It can be red, orange or yellow นะคะ เขาบอกว่าสัตว์ทะเลที่สวยงามชนิดนี้เนี่ยมี 5 แขนนะคะ five arms. It can be red, orange or yellow นะคะ มันอาจจะมีทั้งสีแดงนะคะ สีส้มแล้วก็สีเหลืองค่ะ นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือ starfish starfish ก็คือปลาดาวนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ The sea animal lives on the floor. It hasn't got any bones. Its body is like a kite. สัตว์ทะเลชนิดนี้นะคะ อาศัยอยู่บนพื้นทะเลนะคะ มันไม่มีกระดูกนะคะ It hasn't got any bones. มันไม่มีกระดูกเลยนะคะ Its body ร่างกายของมันเนี่ยเหมือนหรือว่าคล้ายกับว่าวค่ะ นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ คำตอบก็คือ stingray stingray ให้นักเรียนลากเส้นจับคู่ประโยคกับรูปภาพด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้นักเรียนเลื่อนไปดูใน exercise ที่ 3 หน้าที่ 37 นะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปสนทนาระหว่างเพื่อนนะคะ แล้วก็แจ็คของนะคะ ระหว่างแจ็คกับเพื่อนของเขานะคะ เพื่อนของเขาเนี่ยอยากรู้ว่าแจ็คเนี่ยไปไหนมานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรทำบ้างที่นั่นนะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังและจับคู่นะคะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 2. Exercise 3. Listen and match, then make sentences.
Where were you last week?
I was at the aquarium with my family.
Did you have a good time?
Yes, I did. I had a great time there.
What did you do?
I played with the fish in the touch tank. Then I watched the sharks. They were frightening. Look! This is a picture of a shark. Its teeth are sharp.
What did you do after that?
I watched the diver. He played with the fish. I watched him for 20 minutes. After that, I watched the starfish, stingrays, jellyfish, and the seahorses at the coral reef.
What did you like best at the aquarium?
I liked the coral reef best. It was beautiful and many small fish lived there.
ในคลิปนะคะเพื่อนถามความรู้สึกของแจ็คนะคะว่าแจ็คเนี่ยไปเที่ยวที่อควาเรียมมาเป็นยังไงบ้าง ได้พบได้เจอสัตว์น้ำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ Jack and his family visit จับคู่ข้อไหนคะนักเรียน แจ็คและครอบครัวของเขาเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนคะคำตอบก็คือข้อ C นะคะ visit the aquarium นะคะ แจ็คและครอบครัวของเขาเนี่ยไปเที่ยวที่ aquarium นะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ Jack played with the fish แจ็คเนี่ยเล่นอยู่กับปลานะคะ เล่นกับปลา หมายถึงยืนชมปลาเล่นดูปลานะคะ เล่นกับปลา จับคู่กับข้อไหนคะคำตอบก็คือข้อ A นะคะ in a touch tank in a touch tank แจ็คเนี่ยเล่นกับปลาในแท้งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ที่มีปลาแหวกว่ายอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ Jack watched the sharks แจ็คเนี่ยดูฉลามนะคะ ซึ่งมีอยู่หลายตัวเลย จับคู่กับข้อ D นะคะ ข้อ 3 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ The diver played นักดำน้ำเนี่ยเล่นอยู่กับอะไรคะคำตอบก็คือ with the fish นะคะ แจ็คเนี่ยเห็นนักดำน้ำเนี่ยเล่นอยู่กับปลานะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ the starfish, the jellyfish and the seahorses were At the coral reef. แจ็คเนี่ยเห็นปลาดาวนะคะ แมงกะพรุนแล้วก็ม้าน้ำเนี่ยที่ปะการังนะคะ ที่อยู่ในแท้งน้ำขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่สมบูรณ์แล้วในแต่ละข้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ Jack and his family visit the aquarium. แจ็คและครอบครัวของเขานะคะ ไปเที่ยวที่ aquarium ค่ะ ต่อไปนะ ข้อที่ 2 ค่ะ Jack played with a fish in a touch tank. แจ็คเนี่ยเล่นอยู่กับปลานะคะ ในแท้งน้ำขนาดใหญ่ที่มีปลาแหวกว่ายอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ Jack watched the sharks. แจ็คดูที่ฉลามนะคะ ดูฉลามที่แหวกว่ายอยู่นะ ต่อไปค่ะ The diver play with the fish. นักดำน้ำนะคะ เล่นอยู่กับปลาค่ะ และสุดท้ายนะคะ The starfish, the jellyfish and the seahorses were at the coral reef นะคะปลาดาว แมงกะพรุนนะคะ แล้วก็ม้าน้ำเนี่ยอยู่ที่แนวปะการังค่ะ นี่คือประโยคที่สมบูรณ์นะคะ แล้วทั้ง 5 ข้อย่อยค่ะ ให้นักเรียนจับคู่นะคะ แล้วก็เขียนประโยคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สวยงามเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 28 ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นะคะ ในข้อที่ 1 เนี่ยให้นักเรียนดูที่รูปภาพในแต่ละข้อย่อยนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไปในตารางให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ และข้อที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนเติมนะคะ อ่านประโยคที่โจทย์ให้มานะคะ แล้วก็เติมคำศัพท์ลงไปค่ะ ว่าสิ่งนั้นที่ข้ออธิบายเนี่ยคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนด้วยดินสอลายมือเรียบร้อยสวยงามนะคะ ในหลังจากนั้นค่ะ ถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.6 ให้นักเรียนไลน์ส่วนตัวมาสอบถามครูได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับสัตว์ทะเลจบกันไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนที่เรียนไปแล้วเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย